ตอนเข้ามารับตำแหน่งทำงานเป็นครม.คุณดูพูดเยอะเหมือนจะอภิปรายแบบไม่ว่างไม่ไว้วางใจไหมคะผิดผิดงานหรือเปล่าคะวันนั้นน่ะ
จริงๆถ้าอภิปรายไม่ไว้วางใจจะดูเดือดกว่านี้ครับ
เอาเหรออ๋อนั่นยังซอฟเหรอคะ
ซอฟครับคือคือจริงๆผมอยากให้เราทำความเข้าใจก่อน
ค่ะ ค่ะ
คือรัฐบาลเนี่ยเขาพยายามวางวิธีคิดว่าเฮ้ยเขาเป็นรัฐบาลใหม่นี่คือนายกคนใหม่นะครับแต่ในมุมของพรรคประชาชนเรามองว่ามันรัฐบาลเดิมหรือเปล่า
ค่ะ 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 ค่ะ
มันก็คือรัฐบาลพรรคเพื่อไทยใช่ไหม
ค่ะ
สิ่งที่มันอาจจะแตกต่างกันออกไปโอเคอาจจะมีตำแหน่งบางตำแหน่งที่เปลี่ยนไปจากเดิมที่เป็นคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้เป็นคุณอุ๊งอิ๊งแต่ถ้าเราเอาแถลงนโยบายมาเทียบนะฮะรัฐบาลคุณเศรษฐากับรัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่ได้ต่างกันมาก ดังนั้นเนี่ยในการอภิปรายเนี่ยแน่นอนเราก็พยายามพูดถึง
ค่ะ
ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาที่คุณเศรษฐาที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเป็นแกนหลักของรัฐบาลเนี่ยว่าที่ผ่านมาทำอะไรถ้าเราพูดเฉพาะแค่ในเนื้อหาในเล่มของรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งอย่างเดียวเนี่ยแล้วเราก็ลืมลืมมันเป็นไปเถอะว่าสิ่งที่คุณเศรษฐาได้ทำลงไปนะครับสิ่งที่พรรคเพื่อไทยได้ทำลงไปเนี่ยผมคิดว่าเราก็ลืมไม่ได้ดังนั้นมันก็เป็นการประกอบคือการรีวิวนะครับตลอดหนึ่งปีของรัฐบาลคุณคุณเศรษฐาด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
ซึ่งเรื่องนี้การรีวิวเนี่ยไม่ใช่แค่พรรคผมที่ทำนะฮะจริงๆพรรคเพื่อไทยก็ทำพรรคเพื่อไทยเขาก็บอกว่าอะไรฮะหนึ่งปีซ่อมสามปีสร้างใช่ไหมฮะของเราเนี่ยบอกว่าหนึ่งปีศูนย์เปล่าสามปีเจ้าหรือเจ๊ง
ค่ะ ไม่แค่นั้น <laughs> แล้วคุณยังไปพูดเองนายกม้าเอ้ยมาจากไหนนายกม้าก็มีแต่บัญชีม้าไหมคะ
คือหลังๆเนี่ยครับอาจารย์ มันมีปัญหาเยอะคือประเทศนี้เรามีม้าเยอะมากนะฮะเรามีม้าเยอะมากซิมก็ม้าใช่ไหมครับ
เอาเหรอ อืม
บัญชีก็ม้า
ค่ะ
หลังๆเนี่ยมีม้าเป็นสีนะครับ
อ่ะ
แล้วมีม้าเลี้ยงนะครับกับม้าซื้อขาดอันเนี้ย ผมก็เริ่มเห็นว่าเอ๊ะตำแหน่งครม.ในรอบนี้มันต่างออกไปจากเดิม
ค่ะ
เราเห็นว่ามันเหมือนเป็นเก้าอี้ดนตรีฮะคือเป็นครม.ครอบครัวนะฮะก็คืออ่ะถ้าเกิดสมมุติพี่ลงไม่ได้ก็ให้น้องอ่าลูกลงไม่ได้ก็ให้พ่อนะครับมันมันมันกลายเป็นสภาพแบบนี้ในครม.ปัจจุบันแล้วสิ่งที่เรา เกิดความรู้สึกทันทีที่เราเห็นหน้าตาครม.ก็คือว่าตกลงเนี่ยใครคือตัวจริงและใครคือตัวปลอม
ค่ะ ฮะ
อ่าใครคือตัวจริงคือตัวปลอมคือหมายความว่าเวลานโยบายของรัฐหรือการขับเคลื่อนรัฐเนี่ย ของรัฐในวันนี้ ตกลงแล้วเนี่ยผู้ที่มีตำแหน่งตัวจริงเนี่ยเขามีอำนาจจริงๆหรือเปล่าหรือแค่เขาเป็นแค่ตัวแสดงนะครับซึ่งมันไม่ต่างอะไรกับบัญชีม้ามันไม่ต่างอะไรกับซิมม้าคือมันปล่อยให้คนอื่นเนี่ยเป็นคนใช้งานผมเลยเปรียบเทียบไงว่าวันนี้ <coughs> คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นนายกเนี่ยนายกรัฐมนตรีตัวจริงหรือเป็นนายกรัฐมนตรีม้าที่ให้คนอื่นนะครับใช้งานชักใยอยู่เบื้องหลัง ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผมคิดเองนะครับคุณทักษิณซึ่งเป็นพ่อเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเขาบอกกับสังคมว่าอะไรฮะเขาครอบครอง
ค่ะ ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งเขาครอบครองนายกดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาครอบครองเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับการที่เราครอบครองบัญชีมา
ใช่
<laughs> แล้วก็โอนเงินทำธุรกรรมทางอื่นมันก็ไม่ต่างกันว่านโยบายต่างๆที่ที่คุณอุ๊งอิ๊งนะครับในการแถลงมันก็อาจจะมาจากคุณทักษิณก็ได้
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดเราเปรียบเทียบ กับตอนที่คุณทักษิณนะครับไปแสดงวิสัยทัศน์เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา เกือบทุกเรื่องตรงเป๊ะฮะ
รังเกียจใช่ไหมคะหรือมันเสียหายยังไงคะ
ผมต้องตอบอย่างนี้ครับอาจารย์ พวกผมเนี่ยเป็นสส
ค่ะ
ทำหน้าที่อยู่ในสภาบทบาทของเราคือฝ่ายตรวจสอบ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ผมต้องตรวจสอบใครฮะ ผมต้องตรวจสอบ นายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นนายกม้าหรือผมต้องตรวจสอบนายกตัวจริงซึ่งแอบอยู่หลังแสงจันทร์ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
เรียนว่าถ้าหากว่าทางภาครัฐมีนโยบายจะจัดทำ Entertainment Complex เขาก็ต้องมั่นใจสิคะว่าต้องมีกฎหมายรองรับอย่ามาพูดนะคะว่าคนหนึ่งก็ทำอีกคนหนึ่งก็ไล่ตามกันไปเรียนว่าเช็ดขี้กันไม่ไหวนะคะแบบนี้
คือจริงๆกฎหมายที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยหลักๆเนี่ยนะครับก็จะมีร่างสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex ซึ่งรัฐบาลทำอยู่
ค่ะ
แต่จริงๆมันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เยอะมาก
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายในเรื่องของการฟอกเงิน
ค่ะ
ซึ่งเรายังไม่มีความชัดเจนว่ารัฐบาลจะแก้กฎหมายเรื่องนี้ยังไงเพราะถ้าเกิดว่าเรามี Entertainment Complex แล้วปรากฏว่ามันมีการฟอกเงินมันมีเรื่องผิดกฎหมายเข้ามาเยอะสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือกฎประเทศไทยของเรานะครับอาจจะไม่มีความพร้อมในเรื่องนี้
มันมันจะเข้ามาฟอกได้ยังไงคะทุนสีเทามันจะเข้ามาได้ยังไงคะอธิบายให้เดียนฟังหน่อยสิคะ
ง่ายๆเลยครับวันนี้เรามีปัญหาเรื่องยาเสพติดเรามีปัญหาในเรื่องของแก๊ง
ค่ะ
call center
ค่ะ
สิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาจะเอาเงินยาเสพติดเงิน call center เนี่ยมาฟอกโดยการบอกว่าเขาได้เงินมาจากการเล่นคาสิโน
อ๋อเหมือนถูกลอตเตอรี่แต่จริงๆไม่ได้ถ
ไม่ได้ถูกจูริงนะครับโอเคมันอาจจะสมมติมีอยู่ประมาณหนึ่งล้านล้านดอลลาร์นะครับเอามาฟอกในในในประเทศไทยบอกว่าเออผมได้คาสิโนมาไอ้ตัวที่ผมได้มาจริงผมอาจจะหายไปสัก
ก อ๋อ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คุ้มแล้วฮะ คุ้มแล้วนะครับในในการที่จะเปลี่ยนเงินผิดกฎหมายให้มันกลายเป็นเงินที่ถูกกฎหมาย แล้วหลังจากนั้นผมก็สามารถใช้เงินนี้โดยอ้างว่าเป็นเงินถูกกฎหมายได้อย่างสบายใจเฉิบนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับประเทศไทยฮะ
ค่ะ คุณโรมคะเดียนยังไม่รู้เลยนะคะว่า Entertainment Complex เนี่ย ทำโดยรัฐบาลเต็มร้อยหรือจะเป็นยังไงแต่เดียนได้ฟังในสภาบางอย่างมามีการพูดว่าเออนายใหญ่จะได้กี่เปอร์เซ็นต์เดียนตกใจตกลงเขาแบ่งสมบัติกันตั้งแต่ยังไม่ตายเลยเหรอคะ
<laughs> คือตอนนี้มันมีการคุยกันหนาหูครับอาจารย์
ค่ะ
ว่าจะมีใบอนุญาตกี่ใบจะมีการตั้งที่ไหนบ้างมีบริษัทอะไรบ้างนะครับที่ที่ได้ใบอนุญาตไปแล้วทั้งทั้งที่ยังไม่ได้มีการ
ฮะ เหรอ
แข่งขันกันเลยนะครับใบอนุญาตกฎหมายอะไรยังไม่เรียบร้อยเลยนะครับแต่ว่ามีการคุยกันหมดแล้ว
เหรอ
มากไปกว่านั้นนะครับก็มีการคุยถึงว่านายใหญ่จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนี้อาจารย์ผมเนี่ยนะครับผมบอกกับอาจารย์ตรงๆว่าเรายังไม่มีใบเสร็จหรอก มันเป็นข่าวลือนะครับ
อืม
แต่ผมก็หวังว่ามันจะไม่จริง นะครับซึ่งวิธีการนี้เนี่ยรัฐบาลนะครับถ้าเกิดรัฐบาลบอกว่ามันเป็นข้อกล่าวหาร้ายแรงจากฝ่ายค้านทำไมคุณถึงมากล่าวหาไม่เป็นไรครับคุณสู้ด้วยความจริงคุณสู้ด้วยความโปร่งใสคุณสู้โดยการบอกว่าสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันผิดคุณสามารถทำได้แต่ให้มันจริงแล้วกัน
อ่า
เพราะอะไรรู้ไหมอาจารย์ถ้าเกิดเราไปดูร่างกฎหมายในเรื่องของร่างสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยเราจะพบว่าบทบาทของนายกรัฐมนตรีเนี่ยโอ้ใหญ่มากนะครับเป็นคนกำหนดที่เป็นคนบอกว่าใครจะได้ใบอนุญาต
ค่ะ อ่ะจริงสิ
ใช่ฮะ ดังนั้นเนี่ยมันมันพอมันเป็นแบบนี้ผมก็บอกว่าอ้าวถ้าอย่างนี้สมมตินะฮะ ถ้าผมอยากจะทุจริตผมจะทำยังไงรู้ไหมอาจารย์
ค่ะ
ผมก็จะใช้วิธีการว่าเฮ้ยบริษัทสมมติบริษัทนายกอไก่แล้วกันนะเฮ้ยกอ คุณอยากให้คุณอยากสร้าง Entertainment Complex ใช่ไหมคุณอยากจะสร้างที่ไหนอ่ะสร้างที่สมมตินะกาญจนบุรีคุณอยากสร้างกาญจนบุรีใช่ไหมอ่ะใบอนุญาต ห้าพัน ล้านเฮ้ยผมขอ หกพัน ล้านคุณเอาไปเลยใบอนุญาต ทำได้ไหมเอามาเป็นเงินสดก็ได้หรือจ่ายเงินที่จ่ายเงินที่หมู่เกาะอะไรสักหมู่เกาะหนึ่งนะครับได้ไหม มันได้อยู่แล้วอาจารย์ทำไมมันจะทำไม่ได้ล่ะ
เดนก็ไม่รู้นะคะว่าสิ่งที่คุณโรมพูดน่ะ เป็นการกล่าวหาอย่างน่ารังเกียจหรือเปล่าสำหรับฝ่ายค้าน
ผมขอให้มันไม่เป็นความจริงฮะ
แต่เดียนก็คิดว่า ไม่มีมูลหมามันก็ไม่ขี้นะคะ คุณลุงป้อมภาคภูมิใจที่ได้ร่วมงานกับท่านไหมคะ
จริงๆผมยังไม่เคยเจอท่านนะฮะไม่เคยเจอแล้วก็ เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ย บทบาทของท่านหรือบทบาทของอาจจะเรียกว่ากลุ่มก๊วนท่านเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแต่เข้าใจว่าเริ่มมีการตั้งคนเพื่อมาทำหน้าที่ในการประสานงานนะครับซึ่งแน่นอนในฐานะฝ่ายค้านเนี่ยเราไม่สามารถเลือกได้อยู่แล้วว่าจะให้ใครเป็นฝ่ายค้านนะครับส่วนใหญ่ก็คือใครก็ตามที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลก็จะมาเป็นฝ่ายค้าน
อ่า ค่ะ ค่ะ
ก็ กำลังสับสนอยู่ว่าตกลงวันนี้ฝ่ายค้านจากซีกของพลังประชารัฐเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ
อืม
ปกติเนี่ยมันมันไม่น่าจะคือข้อบังคับเรามันไม่ได้แบ่งกันเป็นแบบเออมาได้ครึ่งพรรคมาได้ จำนวนเท่านั้นเท่านี้ของของพรรคทั้งหมดนะฮะโดยทั่วไปเนี่ยพรรคการเมืองไหนที่ไม่ได้เป็นฝ่ายรัฐบาลเนี่ยทั้งพรรคก็น่าจะเป็นฝ่ายค้านทั้งหมดแต่มันก็จะเห็นพฤติกรรมว่าบางส่วนเนี่ยเขาทำพฤติกรรมเป็นรัฐบาล
เดียน
ก็เลยงงว่าตอนนี้ตกลงฝ่ายค้านมีเท่าไหร่เนี่ยผมไม่สามารถตอบคำถามอาจารย์ได้
เดียนก็ยังงงอะค่ะถ้าเกิดวันหนึ่งพรรคประชาชนของคุณก็ครึ่งหนึ่งอยู่ตรงนี้อีกครึ่งไปอยู่ตรงอื่นก็ยังคงเป็นฝ่ายค้านเหรอคะ ตกลงมันคือการเมืองหรือมันคือการมุงคะเดียนว่ามันอีนุงตุงนางอะ
มันเป็นความแย่ของการเมืองไทยและมันทำให้ประชาชนรู้สึกเอือมระอากับสิ่งที่เห็นนะครับสุดท้ายมันก็กลายเป็นการเมืองของการแย่งตำแหน่งนะครับเป็นการเมืองของโควต้าของครอบครัวของตำแหน่งต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นในการเมืองไทยเลย
ค่ะ เดียนจะถามคุณโรมหน่อยเนี่ยตอนนี้พรรคคุณลุงป้อมฝั่งที่จะมาอยู่ฝ่ายค้านเนี่ยก็จะมานั่งแต่เดียนว่าคลิปลุงปล่อยมาคลิปเสียงอะค่ะโอ้ต้องหลายซีรีส์เดียนว่าติดตามกันหูผึ่งไปหมดเลยทำไมเขาต้องปล่อยแล้วทำไมต้องต้องเหมือนฆ่าลุงป้อมหรือหักหลัง แทงข้างหลังลุงป้อมสักกิ้งคาโลโทอย่างนี้คะเกิดอะไรขึ้นเล่าเดียนฟังหน่อยสิ
จริงๆผมเข้าใจว่าทั้งสองฝ่ายก็ห้ำหั่นกันนะครับแก้แค้นกันไปมานะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเรามองไปที่คลิปวิดีโอหรือคลิปเอ่อคลิปคลิปเสียงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าหลายเรื่องเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายจริงๆก็ต้องตรวจสอบนะครับอย่างบางบางคลิปใช่ไหมฮะที่พูดถึงว่าเออให้เอาเงินมาใช้เอาเงินมาแบ่งกันใช้อะไรแบบเนี้ย
เออแล้วเงินน่ะจะแบ่งยังไงว่าไงอะ
ผมคิดว่า เออไอสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเฮ้ยไอตอนพูดประโยคแบบนี้มีตำแหน่งหรือเปล่านะครับแล้วถ้ามีตำแหน่งทางการเมืองรับเงินเอาเงินมาแบ่งกันมาเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย เงินอะไรอะ เงินอะไร
เออเงินอะไรไปรีดไถมาหรือเปล่า
เออ
นะครับที่มาของเงินถูกต้องหรือเปล่า
นั่นน่ะสิเออ
สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าก็ต้องตรวจสอบตามกฎหมายนะครับแต่ในอีกด้านหนึ่งนะครับการที่มันอาจจะเรียกว่ามีการปล่อยคลิปนี้วัตถุประสงค์ทางการเมืองไม่คงไม่ได้อะไรอื่นคงเป็นการทำให้ลุงป้อมซึ่งต้องการนะครับที่จะเอ่อเราจะเห็นนะครับว่าจะมีนักร้องบางคนนะครับก็ร้อง
ค่ะ
คุณอุ๊งอิ๊งร้องพรรคเพื่อไทยเนี่ยทุกเรื่องทุกอย่างนะครับ
อ๋อ ก็เลยเอาซะบ้าง
ก็เลยโดนบ้างนะครับดาบนั้นคืนสนอง
เหรอคะแต่เรียนว่านะไปถามลุงป้อมนะคะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องคลิปคำตอบคงไม่ได้แหละเพราะท่านก็คงจะพูด
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้เราก็คงจะไม่ได้อะไรแต่เขาบอกว่าอีกไม่นานจะมีคลิปจันทร์ส่องหล้าออกมาอีกคุณโรมพอรู้เรื่องไหม
ผมรอผมรอชมอยู่เหมือนกันครับ
เอาเหรอ
ผมได้ยินผมได้ยินว่ามีคลิปนี้เนี่ยมาสักพักแล้วครับ
เออ
เพราะว่าวันที่วันที่มันมีการเเปลี่ยนแปลงในเรื่องของนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ค่ะ
เราก็ได้ยินว่ามันมีสสมีพรรคหลายพรรคผู้นำแกนนำพรรคหลายพรรคเนี่ยไปหาคุณทักษิณใช่ไหมฮะที่บ้านจันทร์ส่องหล้า
อ่ะแต่เขาบอกว่าเขาไม่เจอไม่เจอท่านอดีตนายกทักษิณค่ะ อ่ะไม่รู้เด่นก็พูดไปตามที่เขาพูดมา
<laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าบ้านจันทร์ส่องหล้าใครอยู่นะฮะเขาคงไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่นแหละฮะ